โรงเรียนบ้านห้วยไคร้ ตำบลวาวี อำเภอแม่สรวย จังหวัดเชียงราย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงราย เขตสอง ตั้งอยู่บนพื้นที่ภูเขาสูงในถิ่นทุรกันดารห่างไกล โดยมีเขตพื้นที่บริการ ห้า หมู่บ้าน ประกอบด้วย บ้านห้วยน้ำอุ่น บ้านห้วยไคร้ บ้านห้วยทาด บ้านห้วยขี้เหล็ก และบ้านปางซาง โรงเรียนบ้านห้วยไคร้มีภารกิจในการจัดการศึกษาตั้งแต่ระดับประถมวัย จนถึงระดับมัธยมศึกษาปีที่สาม นักเรียนทั้งหมดเป็นชาวไทยภูเขา ทั้งหมด สี่ เผ่า ประกอบด้วย เผ่าอาข่า ลีซอ มูเซอ และจีนฮ่อ ซึ่งมีความหลากหลายทางกลุ่มชาติพันธุ์และพหุวัฒนธรรม ภายใต้การบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วมของ ดอกเตอร์สุทัศน์ จันทศิลป์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยไคร้ นายสุรินทร์ สุวิชัย รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยไคร้ ครูและบุคลากรทางการศึกษา กรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และภาคีผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง โรงเรียนบริหารจัดการภายใต้วิสัยทัศน์ มุ่งมั่นเป็นโรงเรียนคุณภาพ ตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ด้วยการพัฒนาคุณภาพสถานศึกษาเชิงระบบ ที่เน้นการมีส่วนร่วมตามแนวคิดปรัชญาของเศรษฐกิจแบบพอเพียง ร้อยเรียงสู่การพัฒนาครู ให้มีสมรรถนะในการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ด้วยนวัตกรรมสร้างสรรค์ สื่อ เทคโนโลยีที่ทันสมัย เพื่อพัฒนาให้ผู้เรียนมีความรู้ ควบคู่กับการมีคุณธรรม ดำรงชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุข บนพื้นฐานของความเป็นไทยและท้องถิ่น โรงเรียนมีระบบการบริหารและการจัดการด้วยการพัฒนาคุณภาพสถานศึกษาเชิงระบบ ที่เน้นการมีส่วนร่วม ประกอบด้วย สาม ระบบหลัก เจ็ด ระบบสนับสนุน และได้พัฒนากระบวนการบริหารจัดการ โดยการน้อมนำศาสตร์พระราชา สู่การพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน สถานศึกษาพอเพียง ซึ่งเป็นการนำเอาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจแบบพอเพียง และหลักการทรงงานขององค์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดช มหาราช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่ เก้า มาพัฒนานวัตกรรมการบริหารจัดการคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา ภายใต้คิงภูมิพลโมเดล ซึ่งเป็นกระบวนการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาให้เกิดความรู้ ความเข้าใจ ความตระหนัก และสร้างแรงบันดาลใจในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างรอบด้าน สู่การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน เพื่อให้บรรลุตามวิสัยทัศน์ และเป็นไปตามเป้าหมายของหลักสูตรสถานศึกษาที่กำหนดไว้ โรงเรียนบ้านห้วยไคร้ มีการพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยได้พัฒนานวัตกรรมการน้อมนำศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ด้วยคิงภูมิพลโมเดล และมีการพัฒนานวัตกรรมการดำเนินงาน ในการขับเคลื่อนการพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ภายใต้ Happiness Model ซึ่งเป็นการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้เกิดความรู้ความเข้าใจ ความตระหนัก และเกิดจิตวิญญาณในการขับเคลื่อน และพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ให้เกิดประสิทธิภาพ ครอบคลุมการดำเนินงานครบทั้ง ห้า ขั้นตอนของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน อย่างเป็นระบบ มีการพัฒนานวัตกรรม เพื่อการพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เสริมสร้างทักษะชีวิต และการคุ้มครองนักเรียน ทั้งหมด แปด นวัตกรรม สามสิบหก กิจกรรม ครอบคลุมกลุ่มนักเรียนตามเป้าหมาย รวมทั้งกำหนดนโยบายแผนงาน โครงการกิจกรรม ที่สอดรับกับสภาพปัญหาและความต้องการพัฒนานักเรียน ในระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ได้แก่ หนึ่ง นวัตกรรมรวมพลคนห้วยไคร้ ต้านภัยยาเสพติด โดยสุทัศน์ ห้าห้าห้า โมเดล พัฒนาขึ้นโดยมุ่งเน้นที่จะดำเนินกิจกรรม เพื่อการป้องกันและแก้ไขปัญหาการใช้ยาเสพติด ส่งเสริมให้นักเรียนประสบความสำเร็จ และเห็นคุณค่าในการดำเนินชีวิตอย่างถูกต้อง เพื่อป้องกันและช่วยเหลือแก้ไขปัญหา ให้นักเรียนพ้นจากภัยยาเสพติด และอบายมุขสิ่งมอมเมา เพื่อเป็นเยาวชนที่ดีในการพัฒนาชุมชน สังคม และประเทศชาติให้ดีขึ้นต่อไป สอง นวัตกรรมการจัดการยุคใหม่ ใส่ใจเพื่อการเรียนรู้ สู่การพัฒนาทักษะชีวิตที่ยั่งยืน พัฒนาขึ้นโดยเน้นพัฒนาทักษะชีวิตให้กับเด็กนักเรียน ไม่ว่าจะเป็นทักษะชีวิต Life Skill ทักษะการดำรงชีวิต Living Skill ทักษะสังคม Social Skill ทักษะเชิงมนุษย์ Human Skill โดยเริ่มจากทักษะชีวิต Life Skill ทักษะการคิด ตัดสินใจ แก้ไขปัญหา การจัดการอารมณ์ ความเครียด การสื่อสารที่สร้างสัมพันธภาพ และมุ่งเน้นการพัฒนาทักษะทางอารมณ์และสังคม เพื่อให้นักเรียนเป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุข สาม นวัตกรรมใส่ใจกับชีวิต พิชิตความยากจน โรงเรียนบ้านห้วยไคร้ได้คำนึงถึงความสำคัญของโอกาสทางการศึกษา จึงได้จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักเรียนมีรายได้ระหว่างเรียน แก่นักเรียนที่ต้องการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายภายในครอบครัวหรือรายจ่ายอื่นๆ ที่จำเป็นสำหรับครอบครัว ถึงแม้รายได้ไม่มาก แต่จะเป็นการสร้างเจตคติ และลักษณะนิสัยที่ดีในการทำงานในอนาคตต่อไป สี่ นวัตกรรมเรียนรู้กิจกรรมนำสู่อาชีพ พัฒนาขึ้นเพื่อจัดกิจกรรมสอนทักษะอาชีพให้กับนักเรียน ส่งเสริมให้นักเรียนมีประสบการณ์ในการทำงาน เป็นการสร้างคุณค่าในตนเองให้กับนักเรียน ปลูกฝังให้มีความเสียสละและจิตอาสา และเพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ และสามารถนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจแบบพอเพียงไปใช้ในชีวิตได้ อีกทั้งยังสามารถนำผลผลิตที่ได้มาใช้เป็นวัตถุดิบสำหรับจัดทำอาหารกลางวันให้แก่นักเรียน ห้า นวัตกรรมสร้างระเบียบเพิ่มวินัย แก้ไขพฤติกรรม พัฒนาขึ้นโดยเน้นการปฏิบัติตามกฎระเบียบวินัย ปลูกฝังให้ผู้เรียนมีความรับผิดชอบ รู้จักคิดแยกแยะและตัดสินใจอย่างเป็นระบบระเบียบ นวัตกรรมรากแก้วแห่งชีวิต พัฒนาขึ้นเพื่อให้ผู้เรียนมีโอกาสได้เรียนรู้ตามความสนใจและศักยภาพของตนเอง ซึ่งเป็นกิจกรรมที่เน้นให้ผู้เรียนพัฒนาบุคลิกภาพ เจตคติ ค่านิยมในการดำรงชีวิต และเสริมสร้างศีลธรรม จริยธรรม เห็นคุณค่าขององค์ความรู้ต่างๆ สามารถนำความรู้และประสบการณ์ไปใช้ในการพัฒนาตนเอง ให้ผู้เรียนพัฒนาความสามารถพิเศษเฉพาะตัว มองเห็นช่องทางในการสร้างอาชีพในอนาคตได้อย่างเหมาะสมกับตนเอง นอกจากนี้ยังเป็นกิจกรรมมุ่งพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เพิ่มเติมจากกิจกรรมในกลุ่มสาระ เป็นกิจกรรมที่ผู้เรียนช่วยกันคิด ช่วยกันทำ ช่วยกันแก้ปัญหา รวมถึงการปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรมขั้นพื้นฐาน แปด ประการ และค่านิยมหลักของคนไทย สิบสอง ประการ มีระเบียบวินัย ความรับผิดชอบ รู้สิทธิและหน้าที่ของตนเอง สามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีคุณค่า มีศักดิ์ศรี และมีความสุข เจ็ด นวัตกรรม สานสายใย สานใจผูกพัน มีจุดมุ่งหมายเพื่อสร้างความสัมพันธ์และความเข้าใจที่ดี ระหว่างผู้ปกครอง ครู และโรงเรียน เพื่อส่งเสริมให้การเรียนของนักเรียนมีคุณภาพมากขึ้น รวมทั้งแก้ไขปัญหาพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ และช่วยเหลือในเบื้องต้น หากพบว่านักเรียนมีปัญหา และครูจะต้องทำหน้าที่ดูแลนักเรียนมากขึ้น เพื่อรวมพลังขับเคลื่อน ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้มีประสิทธิภาพและยั่งยืนต่อไป แปด นวัตกรรมลานกีฬา ลานดนตรี เวทีศิลปะ เพื่อให้นักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา ได้ออกกำลังกาย รู้จักใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ และห่างไกลยาเสพติด ส่งเสริมให้นักเรียนมีพัฒนาการด้านสุนทรียภาพ การฟังดนตรี การร้องเพลง ซึ่งมีผลต่อการพัฒนาทางอารมณ์ สังคม สติปัญญา และร่างกาย รวมทั้งพัฒนาด้านมนุษยสัมพันธ์กับผู้คนรอบข้าง รวมทั้งช่วยให้ปรับตัวและวางตัวในสังคมได้ในอนาคต ทั้งนี้ได้พัฒนานวัตกรรมดังกล่าวเป็นวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice สานรัก สานฝัน สานสัมพันธ์ช่วยเหลือนักเรียน และเกิดผลงานคุณภาพเชิงประจักษ์เป็นที่ยอมรับของสาธารณชน จากการพัฒนาสถานศึกษาด้วยนวัตกรรมการบริหารจัดการคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษาภายใต้คิงภูมิพลโมเดล โรงเรียนบ้านห้วยไคร้ ส่งผลให้โรงเรียนมีผลงานเชิงประจักษ์ต่อสาธารณชนดังนี้ โรงเรียนได้รับโล่เชิดชูเกียรติ รางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับยอดเยี่ยมสถานศึกษา ประถมศึกษาขนาดกลางจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้รับเกียรติบัตรโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ระดับเพชร จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้รับรางวัลต้นแบบสภานักเรียนระดับประเทศ ประเภทโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ได้รับรางวัลโล่เชิดชูเกียรติเสมาปปส ประเภทดีเด่นระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข จากกระทรวงศึกษาธิการ ได้รับรางวัลโรงเรียนปลอดบุหรี่ ต้นแบบที่เป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้จังหวัดเชียงราย จากมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่ ได้รางวัลบ้านวิทยาศาสตร์น้อย จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้รับรางวัลผลงานหนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรมระดับภูมิภาค ด้วยผลงานนวัตกรรมการส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้เต็มศักยภาพ ผ่านระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนโรงเรียนบ้านห้วยไคร้ด้วย Happiness Model ได้รับรางวัลชนะเลิศสถานศึกษาที่มีรูปแบบ แนวคิดแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ในการพัฒนาเด็กปฐมวัยได้อย่างมีประสิทธิภาพระดับภาค ด้านการบริหาร ตามโครงการขับเคลื่อนการพัฒนาการจัดการศึกษาประถมวัย และได้รับการคัดเลือกเป็นโรงเรียนดีบนดอย ในงานมหกรรมแสดงผลงานทักษะการเรียนรู้สู่การพัฒนาคุณภาพโรงเรียนบนพื้นที่สูงในถิ่นทุรกันดาร ทั้งนี้ผลการพัฒนานวัตกรรม การบริหารจัดการเพื่อพัฒนาสู่คุณภาพการจัดการศึกษา ภายใต้คิงภูมิพลโมเดล และการพัฒนาการบริหารและการจัดการด้วยการพัฒนาคุณภาพสถานศึกษาเชิงระบบที่เน้นการมีส่วนร่วม ส่งผลให้นักเรียนโรงเรียนบ้านห้วยไคร้เป็นคนดี มีคุณธรรม จริยธรรม เป็นคนเก่ง มีทักษะวิชาการ ทักษะชีวิต ทักษะอาชีพ มีสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เป็นไปตามหลักสูตรสถานศึกษากำหนด และสามารถดำรงชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุข ซึ่งสร้างความเสมอภาค และโอกาสทางการศึกษาอย่างมีคุณภาพ ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาของนักเรียนโรงเรียนบนพื้นที่สูง ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาของนักเรียนโรงเรียนบนพื้นที่ภูเขาสูงในถิ่นทุรกันดาร และเกิดการพัฒนาคุณภาพสถานศึกษาอย่างยั่งยืน